สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะฮะในไลฟ์สดของ myzegrain นะครับทาง Facebook วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมขออนุญาตพูดเรื่องของทอรีนอีกวันหนึ่ง เพราะเมื่อวานพูดไปแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่เจาะลึกพอ มันเป็นเพียงคุณสมบัติคร่าวๆ แต่เบาๆนะครับอย่างคร่าวๆนั่นเอง วันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าการให้ข้อมูลของผมเองเมื่อวานนี้ยังไม่เต็มที่ ท่านผู้ชมยังไม่ได้ประโยชน์สูงสุดของเรื่องของความรู้ของทอรีนนะ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งเรื่องของทอรีนแต่ว่าขอเจาะลึก โดยแบ่งทั้งคุณประโยชน์ทั้งคุณสมบัติของทอรีนออกมาเป็น10ข้อด้วยกัน อันนี้เป็นข้อมูลเชิงวิชาการเลยนะครับสามารถเอาไป ใช้ในการ อธิบายใช้ในทำการทำความเข้าใจ <coughs> ของท่านผู้ชมได้เลยนะใน10ข้อนี้ ก่อนจะเข้าถึงเรื่องของประโยชน์ของทอรีน10ข้อ ก็ต้องเล่าถึงคุณสมบัติก่อน <coughs> นะครับ ทอรีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่ตับสร้างขึ้นมาเองได้ แต่ในเวลาที่เรามีอายุร่วงโรยไป 50-60 แล้วเนี่ยทอรีนก็จะถูกสร้างน้อยลง แต่ร่างกายมันต้องการเท่าเดิมนะ ก็เลยทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องของการมีทอรีนไปใช้ประโยชน์ในร่างกาย ร่างกายคนเราก็เลยต้อง โหยหา เราจึงใช้วิธีการคือผลิตทอรีนออกมา แล้วก็บริโภคไปเลยโดยตรงนะครับ ก็เป็นประโยชน์ทำให้เรามีทอรีนเต็มตามที่ร่างกายต้องการได้จริงนะตามที่ทางซีเกรนมีผลิตภัณฑ์นี้ออกมาแล้วนะครับ <coughs> ทอรีนถูกสร้างขึ้นที่ตับนะ ส่วนมากแล้วทอรีนจะถูกพบใน กล้ามเนื้อหัวใจ นะครับกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อลาย ระบบประสาทส่วนกลางก็คือไขสันหลังของเรานะครับแล้วก็ เป็นองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งของน้ำดีด้วย นี่คือสิ่งสำคัญนี่เป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว ของทอรีนนะครับ แล้วถ้าเผื่อเรามีวิตามิน B6 อยู่ในร่างกายเพียงพอนั่นหมายความว่าเราทานเสริมพวกวิตามิน B B1 B3 B6 B12 อะไรประเภทนี้นะครับ ไอตัววิตามิน B6 เนี่ยมันจะทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพของทอรีนให้มัน เด่นขึ้นมาได้นะครับนี่เป็นลักษณะพิเศษของทอรีน เป็นคุณสมบัติของทอรีนกันแล้วกันนะครับ ทีนี้มาว่าถึงเรื่องของประโยชน์10 ข้อนะครับของทอรีน ข้อที่1 <coughs> สำหรับเด็กๆทารกแรกเกิด ทอรีนมีความสำคัญเรื่องของการเจริญเติบโต ตับของทารกก็จะสร้างทอรีนขึ้นมาในปริมาณมาก <coughs> แล้วก็ใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตในการสร้างระยางสร้างแขนขาสร้างอวัยวะ ให้สมบูรณ์ต่างๆครบถ้วน ครบอาการ32ของมนุษย์นะครับทอรีนเป็นตัวสำคัญในการสร้างตัวนี้ <coughs> พอโตขึ้นโตขึ้นมา ทอรีนก็มีส่วนสำคัญในการสร้างพัฒนาระบบประสาท นะระบบประสาท สมอง แล้วก็ควบคุมระดับน้ำในสมองของเราเนี่ยในหัวกะโหลกเนี่ย ของเราให้มันมีความสมดุลอยู่ตลอดเวลา ในสมองเรามีน้ำอยู่นะเป็นตัวหล่อเลี้ยง เป็นตัวพยุงสมองอยู่ น้ำอันนี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าน้ำนี่เกิดจาก การทำงานของร่างกายเพื่อให้ สมองนั้นมีความชุ่มชื้นสมอง มีคุณลักษณะที่สามารถคิดได้จำได้ตัดสินใจได้พิจารณาต่างๆได้ นะครับ อย่างนั้นถ้าเผื่อใครมีน้ำในสมอง มากเกินไปหรือน้อยเกินไปมีผลต่อการ ทำงานของสมองนะครับ ตัวทอรีนก็จะเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่ควบคุม ถ้าเผื่อมากเกินไปมันก็ขับออก ถ้าเผื่อน้ำน้อยเกินไปมันก็พยายามหาเข้ามาเติมให้มัน อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองทอรีนเป็น กรดอะมิโนชนิดเดียว ที่ป้องกันไม่ให้ภูมิต้านทานเราถูกทำลายได้ง่าย นะ ดังนั้นถ้าเกิดใครใช้ตัวโปรไบโอติก เพื่อเสริมภูมิต้านทานในช่องท้อง ที่ลำไส้ให้มีความแข็งแรง เพราะภูมิต้านทานที่ช่องท้องเนี่ย มีความสำคัญต่อร่างกายสูงสุดนะครับเพราะว่านับเป็นปริมาณ 70% ของภูมิต้านทานทั้งหมด ที่ร่างกายสร้างได้ในช่องท้อง ทอรีนก็มีส่วนสำคัญในการดูแล เม็ดเลือดขาวต่างๆ แล้วก็ระบบการสร้างเม็ดเลือดขาว จุดสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดขาวคือ pad layer หรืออาจจะพูดว่า layer pad นะครับ layer pad นี่อยู่ในส่วนของวิลไลของลำไส้เล็ก ในจุดที่มันดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกาย ตรงนั้นจะเป็นจุดเป็นต่อมที่เป็น layer pad เพื่อสร้างเม็ดเลือดขาว ให้กับระบบภูมิต้านทานของร่างกายทอรีนจะทำงานตรงนั้น เพื่อให้ layer pad เนี่ยทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับทำให้ภูมิเม็ดเลือดขาวถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมีความแข็งแรงสมบูรณ์และครบถ้วน นะนี่คือข้อที่2ของคุณสมบัติของ หรือประโยชน์ของทอรีนนะครับ ข้อที่3ทอรีนทำงานที่สมอง นะครับทำงานในสมอง ป้องกันความเครียด ผ่อนคลายความเครียด เกิดผ่อนคลายความกังวลนะครับ ป้องกันรักษาโรคลมชักได้ดีด้วย ใครที่เป็นโรคลมชักชอบที่ไปชักตาม ถนนหนทางต่างๆถึงเวลาก็ต้องชักนะฮะพอรู้ว่าจะชักเนี่ยตัวคนชักจะรู้ ว่าเขากำลังจะต้องชักแล้ว ก็ไปหาที่ เช่นเข้าไปในห้องน้ำบ้างหรืออะไรต่างๆพวกนั้นนะ น่าสงสารมากทีเดียวคนที่มีโรคประจำตัวแบบนี้นะก็คือโรคลมชักเนี่ยนะ แต่ถ้าเผื่อคุณมีทอรีนเพียงพอในร่างกาย จะสามารถระงับอาการชัก ได้ดีมากนะครับ โรคลมชักนี่มันก็เป็นโรคหนึ่งที่เกิดจากภาวะความเครียด ของเขาด้วย มันก็เหมือนกับโรค ซึมเศร้าอ่ะนะฮะใครเป็นโรคซึมเศร้าผิดหวังต่อชีวิตในระดับแรงๆรุนแรงมากๆเกิดอาการภาวะไม่อยากติดต่อกับใครเบื่อโลกเบื่อคนนะฮะแล้วก็ออกไปอยู่ตามลำพังเป็นส่วนใหญ่ ไม่พูดคุยสุงสิงกับใครนั่นก็เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน ก็เกิดจากระบบสมองที่ผิดปกติ เคมีในสมองเริ่มผิดปกติ ลมชักก็เช่นเดียวกันนะครับเกิดจาก พื้นฐานมาจากเรื่องของความเครียดความกังวลเหมือนกันนะฮะ ความกดดันต่างๆดังนั้นถ้าเผื่อเรามีทอรีนอยู่ที่เพียงพอในร่างกายเราป้องกัน ร่างกายก็จะไม่ชักได้เพราะว่าทอรีนมันบำรุงสมอง มันทำให้เกิดอาการคลายเครียดลดความกังวลต่างๆนะครับนี่เป็นข้อที่3ของทอรีน ต่อมาข้อที่4ก็คือช่วยลดความดันโลหิต ดีกว่าการกินยาเลยเยอะเลย ยาลดความดันก็เป็นยาที่อ่อนๆนะสามารถที่จะทำให้เรามี ความดันปกติได้ก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นเคมีนะครับ มันเป็นเคมี มันสู้ให้ร่างกายเราควบคุม ความดันอย่างเป็นธรรมชาติไม่ได้ ดังนั้นตัวทอรีนก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ทำงานร่วมกันกับกรดอะมิโนจำเป็นบางตัวนะในการที่เราจะควบคุมความดัน ให้ความดันมีระดับปกติอยู่ได้ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไป นะครับดังนั้นเราต้องเปิดเราทานทอรีนอยู่เป็นประจำเราก็จะสามารถควบคุม ความดันโลหิตได้ นอกจากนั้นยังสามารถลดไขมันส่วนเกินที่ชื่อว่าคอเลสเตอรอลได้ด้วย ตับเป็นตัวสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาตามอารมณ์ตามความเครียดตามความกังวลของเรา เพื่อเอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างฮอร์โมน ถ้าเผื่อเราเครียดตลอดเวลาเราเครียดมากตับก็จะสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมามาก เพื่อใช้ในการสร้างฮอร์โมนเพราะร่างกายต้องการใช้ฮอร์โมนในปริมาณมากนะครับ งั้น คอเลสเตอรอลในร่างกายเราในเลือดเรานั้นจะสูงต่ำอยู่ที่ระดับของความเครียดความกังวลความคิดนะครับ ในเมื่อทอรีนควบคุม ให้เราเกิดการผ่อนคลายผมพูดไปแล้วในข้อที่3ที่4ก็ทำให้เกิดความ คลายกังวลนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้น ก็เท่ากับว่ามันเป็นตัวทำให้ตับของเรานั้นไม่สร้างไขมันคอเลสเตอรอลมากเกินไปโดยอัตโนมัติ มันถึงกันนะ การทำงานของตับกับการทำงานของสมองเนี่ยมันทำงานถึงกัน นี่คือสิ่งสำคัญ ที่เราให้ไว้นะครับ แล้วก็ลดอาการเกาะตัวของเกล็ดเลือดด้วย ดังนั้นคนที่ใช้ยา ละลายลิ่มเลือดอยู่เป็นประจำอย่างเช่นคนที่ผ่าตัดหัวใจ ทำบายพาสทำบอลลูนมาพวกนี้หมอก็ต้องสั่ง ยาละลายลิ่มเลือดให้กินไปตลอดชีวิตเพื่อจะได้ไม่เกิดการเกาะติดของเกล็ดเลือด แต่ทอรีนก็ช่วยด้วย นะทอรีนทำให้ ลดการเกาะตัวของลิ่มเลือด <coughs> นี่ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อมาข้อที่5นะ ช่วยให้หัวใจแข็งแรง เพราะว่าทอรีนมีอยู่ในกล้ามเนื้อหัวใจเยอะนะครับเยอะทีเดียว ทอรีนเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของเนื้อเยื่อหัวใจในส่วนของกล้ามเนื้อ ทำให้หัวใจเกิดการกระเต้นเต้นอย่างพอเหมาะเต้นอย่างเรียกว่า สม่ำเสมอนะครับ ทอรีนก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งเพราะว่า หัวใจเนี่ยการเต้นหัวใจมันมาจากต่อมในสมองนะครับต่อมท้ายสมองนี่ ควบคุมการเต้นหัวใจ ในเมื่อทอรีนควบคุมความเครียดควบคุมการความคลายกังวล ควบคุมให้เราผ่อนคลายได้ สมองส่วนที่ควบคุมหัวใจก็ย่อมทำงานเป็นปกติด้วย แต่สังเกตเห็นไหมว่าทุกอย่างนี้ อยู่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สมองเท่านั้นเลย เห็นไหมครับ ในเมื่อสมองดีอย่างเดียวเนี่ยมันยังควบคุมอารมณ์ต่างๆของร่างกายได้เยอะแยะมากมาย ดังนั้นทอรีนทำงานมากในสมอง เพื่อส่งผลให้การทำงานของอื่นๆร่างกายของเราเนี่ย ทำงานปกติด้วยอย่างหัวใจเนี่ยนะ ถ้าเผื่อสมองดีมีเลือดเป็นเลือดเพียงพอแล้วไม่มีอะไรมารบกวนการทำงานของสมองเนี่ยหัวใจเราก็จะเต้นเป็นปกติได้นะครับสม่ำเสมอได้ ต่อมาข้อที่6นะครับ <coughs> ช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจ ใช้แคลเซียมอย่างสมดุล ข้อนี้ใครที่ ชอบกินแคลเซียมอยู่ หรือผู้เชี่ยวชาญชอบสั่งแคลเซียมไม่ให้กินต้องฟังนะ ข้อนี้ต้องฟังสำคัญมาก เพราะว่าการกินแคลเซียมมากเกินไปแบบไม่ เกิด จากความเข้าใจผิด เพราะว่ากินแคลเซียมเพื่อต้องการให้การให้กระดูกแข็งแรงซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างยิ่งนะครับ การกินแคลเซียมเข้าไปจากทางเม็ดก็ดีทางเม็ดฟูก็ดีอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นแคลเซียมสังเคราะห์ไม่สามารถทำให้กระดูกแข็งแรงได้เลยนะครับ อันนี้สำคัญ ดังนั้นในช่วยให้การหดทอรีนช่วยให้การหัวใจเนี่ยใช้แคลเซียมอย่างสมดุล ไม่ก่อให้เกิดภาวะแคลเซียม overload นะครับควบคุม ถ้าแคลเซียมเกิดมากเกินไปอย่างเช่นท่านพลาดพลั้งไปกินแคลเซียมเข้าไปเนี่ย ตัวทอรีนถ้าเรากินทอรีนด้วยเนี่ยก็จะทำให้ป้องกันไม่ให้แคลเซียมมันไปเกาะที่หัวใจ นะครับ หรืออยู่ในภาวะที่แคลเซียมสูงซึ่งเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวาย <coughs> นี่คือสิ่งที่ สำคัญ บางคนมีแคลเซียมเกาะอยู่ใต้เส้นเลือดบางคนมีแคลเซียมเกาะอยู่ตามลิ้นหัวใจ นั่นแหละพวกนี้ คือพวกชอบกินแคลเซียมนะ ดังนั้นแคลเซียมเนี่ยนะครับจึงขอบอกก่อนเลยว่าอย่าได้หากินเป็นอันขาดให้กินแคลเซียมเป็นแบบธรรมชาติก็คือ กินอาหารที่มีปริมาณแคลเซียมสูงเอาไว้อย่างเป็นประจำอันนั้นก็ทำให้ร่างกายได้รับแคลเซียมและได้ประโยชน์จากแคลเซียมได้ดีกว่า อย่างเช่นกินพวก ปลาเล็กปลาน้อยนะฮะที่เป็นปลากรอบๆหรือมากินผักใบเขียว กินนมกินไข่พวกนี้ กินธัญพืชแคลเซียมจะสูง รับแคลเซียมจากอาหารต่างๆเหล่านี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าที่ไปกินแคลเซียมเป็นเม็ด ดังนั้นใครที่ กินแคลเซียมมาแล้วก็ผมรู้ว่ากินอยู่ผมให้เลิกทุกคนเลยนะ ให้เลิกทุกคนเลยอย่าไปกินนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างยิ่งนะครับต่อมาข้อที่7นะครับป้องกันจอประสาทตา ทำให้เรตินาของเรารับแสงได้ดีขึ้น ทอรีนนอกจากทำงานที่สมองเป็นส่วนใหญ่ และควบคุมให้ทุกๆอวัยวะต่างๆหัวใจทำงานดีแล้ว ทอรีนยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของในตาด้วย ดวงตาด้วยนะครับ ดวงตาเนี่ย เวลาที่เราอายุมากขึ้นมากขึ้นอาจจะมีน้ำตาแห้งนะ บางคนก็สายตาเปลี่ยนบางคนก็การมองเห็นลดลง ฝ้าฟางจาง เบลอมากขึ้นต่างๆพวกนี้นะครับอย่างผมก็จะใส่แว่นเนี่ยนะ เพราะผมเป็นทั้งสายตายาวด้วยสายตาสั้นด้วยในคนคนเดียวกัน งั้นต้องมีแว่นสองชั้นแว่นชั้นบนก็มองไกลสายตายาวแว่นชั้นล่างก็เอา อ่านหนังสือเนี่ยนะครับ <coughs> อันนี้เกิดจากความเสื่อมของดวงตา แต่ถ้าเผื่อเรามีทอรีนทานอยู่ประจำเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ เรติน่าก็คือส่วนที่รับแสงของดวงตาทำงานเป็นปกติเราก็จะได้เห็นภาพที่แจ่มชัด ไม่ผ้ามัว ไม่มีอะไรมา ปิดบังการมองเห็นต่างๆได้นะครับนี่เป็นประโยชน์ของทอรีนข้อที่7นะครับ ต่อมาข้อที่8ร่างกายใช้ทอรีนในการย่อยไขมัน ทอรีนมีองค์ประกอบมีประโยชน์ในส่วนของการย่อยไขมันด้วยนะครับ ทำให้วิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ย ถูกดูดซึมได้ดี วิตามินอะไรที่ละลายในไขมันได้ก็คือวิตามิน A วิตามิน B แล้วก็ไปวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K A D E K 4ตัว เป็นกลุ่มของ วิตามินที่ละลายในไขมันเท่านั้น ทอรีนเนี่ยมีส่วนทำให้ เกิดการละลายตัวนะครับเกิดทำให้ทอรีนในการย่อยไขมัน ทำให้วิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ยถูกดูดซึมได้ดี ดังนั้นเมื่อใครทานวิตามินพวกนี้ A D E K เสริม ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อการดูดซึม ทำให้ดูดซึมได้ดีขึ้นทำให้ร่างกายได้รับวิตามิน A D E K นี้ได้อย่างเต็มที่นะฮะ แต่ถ้าเกิดร่างกายขาดทอรีน และคุณกิน A D E K เข้าไปด้วย การดูดซึมของวิตามินทั้ง4ตัวนี้มันก็ไม่ดีเท่าที่ควร อาจจะหลุดลอดผ่านลำไส้ไปกลายเป็นขับถ่ายเป็นอุจจาระไป เสียของเสียประโยชน์แล้วก็เสียเงินฟรีนะครับ ดังนั้นทาน ตัวโปรตีนตัวทอรีนไว้ ก็จะช่วยให้การดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ย มันดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับ <coughs> ข้อที่8ข้อที่9คนเป็นเบาหวานต้องฟัง เพราะว่าทอรีนมีส่วนสำคัญในการเพิ่มคุณภาพของฮอร์โมนอินซูลิน นะฮะ ฮอร์โมนอินซูลินคือฮอร์โมนที่เกิดขึ้น โดยที่เราเป็นเบาหวาน หนักๆหรือเป็นเบาหวานมานานๆมันมีผลทำให้การหลั่งของอินซูลินจากตับอ่อนน้อยลง คุณภาพของอินซูลินก็ต่ำลงไปด้วย นี่คือทำให้เราเป็นเบาหวาน เพราะเรากินน้ำตาลเยอะเรากินแป้งเยอะเรากินขนมเยอะ เราดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้พอเข้าไปในร่างกายมันจะกลายเป็นน้ำตาลหมดเลย แล้วกินในปริมาณเยอะกินต่อเนื่องกินสม่ำเสมอ ร่างกายก็จึงต้องผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาเพื่อทำให้นำเอาน้ำตาลต่างๆนี้ไปเผาไหม้ในเซลล์ให้หมด ไม่เหลือค้างนะครับ แต่เมื่อเรากินมากเกินไปมัน overload การทำงานของตับอ่อนมันหนักเกินไปเพราะท่านกินเยอะเกินไป ทำให้เกิดการพร่องหรือการขาดคุณภาพของอินซูลินได้ ดังนั้นการที่เราใช้ ทอรีนอยู่เป็นประจำเนี่ยทอรีนมันก็จะเข้าไปเพิ่มคุณภาพ ของอินซูลินได้ ดังนั้นคนเป็นเบาหวานต้องกินทอรีน นะครับคนเป็นเบาหวานต้องกินทอรีน อันนี้มีอยู่ในชุดของอาหารชุดฟื้นฟูเบ็ดเสร็จอยู่แล้วนะครับ คนที่เป็นเบาหวานแล้วก็มีชุดอาหารชุดฟื้นฟูเนี่ยไปใช้ฟื้นฟูคนเป็นเบาหวานได้ในนั้นก็จะมีทอรีนอยู่ด้วย ทำให้การควบคุมน้ำตาลของเราได้ง่ายขึ้น มีผล ให้ประสบความสำเร็จในการที่ ควบคุมเบาหวานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ สุดท้ายข้อที่10นะฮะก็คือ ในผู้ที่มีบุตรยาก คนมีบุตรยากส่วนใหญ่หนุ่มสาวมักจะอยู่ในอาการเครียด อยู่ในภาวะที่ทำงานเยอะใช้สมองเยอะ อยู่ในช่วงที่ก่อร่างสร้างตัวแล้วก็ทำงานหนัก ทำให้ความเครียดความอ่านต่างๆมันไปทางเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงิน ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทำให้ กระทบ ต่อคุณภาพของอสุจิของผู้เพศชายนะครับ ก็คือตัวเชื้อตัวผู้เพศชายก็ทำให้เกิดการขาดความแข็งแรง ดังนั้นคนที่มีบุตรยากผมมักจะแนะนำให้ ใช้อาหารชุดฟื้นฟูใช้โปรตีนบำบัด นะครับ ในโปรตีนบำบัดเนี่ยก็จะมีตัวทอรีนอยู่ด้วย ซึ่งทอรีนเนี่ยก็จะไปเสริมทำให้ คุณภาพของอสุจิเนี่ยมันกระปรี้กระเปร่าขึ้น มันเดินทางได้ ว่องไว รวดเร็วขึ้น โอกาสมีบุตรก็จะมากขึ้นนะ นี่สำหรับผู้ที่อยากมีบุตรแต่ทำงานหนักนะฮะ หรือมีความเครียดอยู่เป็นประจำ กังวลเรื่องนั้นเป็นห่วงเรื่องนี้มีนู่นมีนี่มีนั่นมีมากดดันชีวิตเยอะทำให้มีความ กังวลอยู่ตลอดเวลาหาความสุขไม่ได้ ชีวิตในวันๆหนึ่งมีแต่ความทุกข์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 แล้วก็ต้องดิ้นรนทำงาน ออกไปนะครับ ทำให้เกิดภาวะขาดคุณภาพของ อสุจิได้แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายก็ เริ่มพร่องด้วยนะครับเริ่มมีคุณภาพต่ำด้วย งั้นแนะนำว่า ต้องใช้ตัวทอรีนในการช่วยแต่ถึงแม้ว่าจะใช้ทอรีนเป็นตัวช่วยก็จริงนะ แต่ต้นเหตุของปัญหาคืออารมณ์ต้องรับการแก้ไขด้วย นะครับต้องรับการแก้ไขด้วยต้องรู้ทัน <coughs> ต้องรู้ทันความคิดรู้ทันชีวิตนะ ใครที่ มีบุตรยากต้องรู้ตัวอยู่ว่าเราทำงานหนักเกินไป มีความทุกข์มากเกินไป งั้นต้องแก้ไขตรงนี้เสียด้วยนะครับให้ คลายทุกข์ลง ให้ผ่อนคลายลง ถึงเวลาวันหยุดก็พา แฟนของเราภรรยาสามีเรานี่ออกไป ต่างจังหวัดไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง ไปดูสิงสาราสัตว์ไปดูน้ำตกไปดูทะเลดูต้นไม้ดูหมอกบ้างนะครับให้มันคลายอารมณ์ หรือในวันหนึ่งวันหนึ่งทำงานอยู่เนี่ย ก็ควรที่จะปิดสวิตช์ตัวเองหลังจากที่เลิกงานแล้ว ถอดทิ้งเลย อย่าเอาความกังวลความ ทุกข์ต่างๆที่มีปนเปอยู่ในงานเนี่ย <coughs> เอามาใส่หัว แล้วก็เกิดกลายเป็นอารมณ์กรุ่นอยู่ตลอดเวลาหลังจากเลิกงานแล้ว อันนี้อย่าพยายามให้เกิดขึ้นนะครับต้องฝึก อันนี้ต้องเป็นการฝึกให้ดีๆงั้นเราจะพบว่าถ้าเผื่อเรามีทอรีน เข้าไปด้วยเนี่ยในคนที่มีบุตรยากก็จะทำให้ ไอ้ความคลายเครียดทั้งหมดเนี่ย มันทำให้ดีถึงขนาดถึงว่า ตัวเชื้ออสุจิของเพศชายก็ดีไปด้วย นี่คือความสำคัญทั้งหมด10ข้อของทอรีนนะครับที่พูดในวันนี้ใครฟังไม่ทันก็เดี๋ยว เปิดดูซ้ำได้ ว่าทอรีนมันคืออะไร มีประโยชน์อะไร แต่โดยสรุปผมเป็นองค์รวมแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวทอรีนเนี่ยมันทำงานเด่นอยู่ในสมองนะครับ เมื่อสมองในส่วนต่างๆของร่างกายทำงานดี ก็ทำให้ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายมันพลอยดีไปด้วย นี่คือทั้งหมด10ข้อที่พูดมาด้วยกันนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมได้เอาไว้เป็นตัวอ้างอิงได้ ว่า เราทานทอรีนเพื่ออะไรนะครับ ที่ผมบอกอยู่เสมอๆว่าทอรีนเปรียบเสมือนเป็นปิดผู้ปิดทองหลังพระ ก็ตรงนี้แหละครับ สิ่งที่ทอรีนให้ประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนรวดเร็ว เหมือนเรากินอะมิโน myzegrain เหมือนเรากิน L-arginine อย่างนี้เห็นชัดเจนรวดเร็ว ไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์รู้เรื่องว่าทุกอย่างบางอย่างมันดีขึ้นในร่างกาย เห็นได้จากเป็นรูปธรรมได้แต่ทอรีนไม่เห็น ทอรีนก็ทำงานมากทำงานเยอะ คุณสมบัติของเขามีเยอะมีถึง10ข้อด้วยกันนะแต่ไอ้10ข้อเนี่ย เรามองเห็นไหมว่ามันดีขึ้นยังไงมันมองไม่เห็นหรอกครับ แต่ว่าทางวิชาการพิสูจน์แล้วมันเป็นความจริงดังนั้น ทานไปเถอะแต่อย่าหวังว่ากินทอรีนแล้วมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เราจะรู้สึกได้ต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจว่าไม่มีนะครับ ทานไว้เพื่อทำให้ภายในร่างกายเราดี ทานไว้เพื่อให้สมองดี เพื่อให้คุณภาพของสมองดีเพื่อให้น้ำหล่อเลี้ยง ในสมองมันอยู่ในระดับที่มันเป็นปกติ นะนี่คือสิ่งที่ สำคัญอย่างยิ่งถ้าสมองดีน้ำเลี้ยงในสมองพอเหมาะพอควรสมดุลดีแล้ว ร่างกายทุกอย่างของร่างกายเราก็จะดีตามไปด้วย ดีตั้งแต่สมองยันเชื้ออสุจิเลย <laughs> นั่นเป็นสิ่งที่ผมขอพูดในวันนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ในส่วนของทอรีนใครยังไม่มีทอรีนก็รีบ หาซื้อไว้นะครับแล้วก็กินเป็นประจำทอรีนของซีเกรนนั้นบรรจุขวดละ45เม็ดนะครับ ทานวันละ3เม็ด เม็ดหนึ่งขวดก็กินได้15วันนะฮะ3เม็ดตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ถ้าซื้อ6ขวดขึ้นไปมีลดพิเศษ 50% นะครับ จากขวดละ 1,605 บาทคือลดลงไปเหลือ800กว่าบาทนะครับ ครึ่งหนึ่ง ถ้าซื้อ6ขวดขึ้นไป แล้วก็สามารถให้สิทธิ์ด้วยในการซื้อผสมปนเปกันไปได้ด้วยครับ อะมิโน myzegrain กับ L-arginine ก็ได้ทอรีนก็ได้3อย่างเนี่ย ซื้อปนกันก็ได้ถ้า6ขวดขึ้นไปแล้วก็ลด 50% นะฮะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้กินทอรีนก็หาซื้อไปทานซะ มีประโยชน์มีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะคนเราพออายุ50ไปแล้วทอรีนมันเริ่มจะพร่องลงไปโดย จนร่างกายมีไม่แทบไม่พอใช้แล้ว เราจึงเกิดอาการบกพร่องทางสุขภาพไง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ก็เพราะทอรีนมันพร่องไป ดังนั้นเราก็ต้องเติมเต็มให้มันมี ปริมาณอยู่เสมอในร่างกายให้มีปริมาณที่พอใช้อยู่ตลอดเวลานะครับด้วยการ ทานเสริมเข้าไป นี่จึงเป็นประโยชน์ของการที่ทานทอรีนนะครับวันนี้ก็หวังว่า ท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์ อย่างยิ่งเรื่องของ คุณสมบัติของทอรีน10ข้อซึ่งนี้เป็นการเจาะลึกเลยนะฮะ ใครมีปัญหาสงสัยยังไงก็โทรศัพท์มาคุยมาถามได้นะฮะผมจะอธิบายให้ฟังถ้าเผื่อยังข้องใจอะไรอยู่บางประการนะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคข้อมูลได้จบสิ้นครบถ้วนแล้ว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับด้วยหัวข้อเรื่อง สุขภาพที่น่ารู้ต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ